สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาเที่ยว ตลาดนะคะ ตลาดชิงปลานะคะ อยู่ที่ ในยางนะคะ ทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ ช่วงเช้านะคะ บรรยากาศเช้าๆดีมากเลยค่ะ ทุกคน หาดในยางนะคะ อยู่ติดกับ เอ่ออยู่ติดกับสนามบินนะคะ ทุกคนอยู่ติดกับสนามบินนะคะ นี่นะคะ Nada ก็มาเดินอยู่ หน้าตลาดนะคะ อยู่อยู่ติดชายหาดเลยค่ะ ตลาด เอ่อในยางนะคะ ทุกคน เขาเรียกว่าตลาดชิงปลานะคะ ทุกคน ไปจ้า เดี๋ยว Nada จะพาไปชม ตลาดชิงปลานะคะ ว่าตอนเช้าเช้าเขาขายอะไรบ้างนะคะปลา ปลาเยอะเลยเนี่ย ปลา ตอนเช้าว่าเขาขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ไปจ้า ไปรับชมจ้า นี่ อันนี้ก็จะเป็น เรือประมงนะคะ ทุกคนเรือประมงค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นบรรยากาศหน้าหาดนะคะ หน้าตลาดเลยค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นตลาดนะคะ ทุกคนนี่ฝั่งข้างบนนี้จะเป็นตลาดจ้า เนี่ยพอสายๆคนก็เริ่ม เอ่อกลับกันแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นเรือชาวประมงนะคะ เรือหาปลาจ้า นี่นะจ๊ะ วันนี้น้ำลดเยอะมากค่ะทุกคน สวยมากจ้า นี่นะจ๊ะ บรรยากาศนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือหาปลานะคะ ทุกคนหาปลาได้เขาก็จะมาจอดตรงนี้แล้วก็เอาไปขายอยู่ตรงนั้นนะคะนั่นนะคะคนเยอะๆนะคะ ทุกคนนั่นนะคะเป็นตลาดชิงปลานะคะ นี่นะคะ โอ้ย วิวสวยมากค่ะวิวหลักล้านนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรือชาวประมงนะคะ เรือชาวประมงจ้า นี่แหละจ้ะ เรือสีสวยมากค่ะ ทุกคนสีสวยมาก นี่นะคะ เป็นเรือ ชาวประมงสีสวยมาก อ่า วิวสวยมากค่ะ ทุกคนวิวสวยมาก เรือประมงนะคะ เรือประมง นี่นะคะ มีอยู่หลายลำนะคะ ทุกคนนี่นะคะ เป็นเรือหาปลานะคะ วิวหลักล้านนะคะ วิวหลักล้านจ้า นี่นะคะ ทุกคน วิวสวยมากจ้า นี่นะคะ วิวสวยมาก อันนู้นจะเป็นเรือนะคะ ทุกคน วิวสวยมากค่ะฝั่งนี้น้ำก็ลดเยอะค่ะทุกคนนี่นะคะ อันนี้อยู่ตรงหน้าหาดหน้าตลาดชิงปลาเลยนะคะตอนเช้าๆจ้ะทุกคน นี่นะคะ วันนี้น้ำลดเยอะมากค่ะน้ำลดเยอะมาก เราก็จะเห็นหาดทรายนะคะหาดทรายสวยมากค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยมาก นู้นนะคะทุกคน คนนั่งกันเต็มเลยนะคะตลาด อันนี้เป็นตลาดชิงปลาจ้าเขาจะขายทุกเช้านะคะทุกคนขายทุกเช้าค่ะ นี่นะคะเขาจะมีโต๊ะเก้าอี้ให้เรา นั่งกินนะคะนี่นะคะ นี่ก็เป็นหน้าชายหาดเลยค่ะ สวยมากค่ะทุกคนสวยมากวิวทิวทัศน์สวยงามมากนี่นะคะ วิวสวยมาก วิวหลักล้านเลยจ้าทุกคน ฝั่งนี้ก็ ฝั่งนู้นจะเป็นโรงแรมนะคะฝั่งนู้นจะเป็นโรงแรม นะคะ สวยมากค่ะทุกคน น้ำก็กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะคะ จนเช้าๆน้ำลงนะคะ ตอนบ่ายๆน้ำจะขึ้นค่ะ นั่นนะคะ สวยมากทุกคนสวยมาก วิวทิวทัศน์สวยมาก อะไร no go ฮะ นู่น go นู่น go นู่น go นู่นลิงช็อปแล้วก็ go นู่น นี่นะคะสวยมาก วิวสวยมากค่ะทุกคนวิวสวยมาก อันนั้นจะเป็นเรือนะคะเรือประมงค่ะ นี่นะคะทุกคน เรือประมงนะคะ สวยมากทุกคนสวยมากเรือประมง บรรยากาศยามเช้านะคะที่หาดนายางจ้า หน้าตลาดชิงปลานะคะ นี่นะคะ วิวทิวทัศน์นะคะสวยมาก วิวสวยมากค่ะทุกคนวิวหลักล้านเลยจ้ะ นี่ค่ะ ธรรมชาตินะคะ เช้ามามาสูดอากาศบริสุทธิ์ค่ะทุกคน นี่นะคะ สวยมาก สวยมากค่ะทุกคนสวยมาก สวยมากเลยค่ะ จ้าทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พามาเที่ยวตลาดในยางนะคะ ตลาดตอนเช้าคนเยอะมากค่ะ ทุกคน คนเยอะมากค่ะ นี่นะคะ มีร้านกาแฟมี นี่นะคะ มีผักมาขายด้วยค่ะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ผักตามพื้นบ้านนะคะ นี่นะคะ ทุกคน
ยังไม่เห็นฟักทอง
นี่ นี่จะเป็นปลานะคะ ปลาเสียด ปลาแดดเดียวค่ะ โอ้ยอันนู้นจะเป็นปลาหางแข็งเยอะมาก นั่นนะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีปลานะคะ ทุกคน ตลาดตอนเช้าจ้า นี่นะคะ นี่จะเป็นฟักทอง นี่ค่ะทุกคน ตลาดตอนเช้านะคะ ตลาดตอนเช้า
ไม่ว่าต้องต้มส้ม
พามาชมตลาดตอนเช้านะคะ นี่เขาขายอะไรเนาะขายปลา นี่มีปลาค่ะ ปลากระบอกค่ะทุกคน
วันนั้นได้มากกว่า
โอ้วันนี้ปลากระบอกตัวใหญ่มาก
จ้า
กระบอกปลากระบอก ปลากระบอกตัวใหญ่มากค่ะทุกคน นี่นะคะ ว้าว ปลากระบอก กระบอกตัวใหญ่มากค่ะ นี่นะคะ
โลมาโลร้อยสี่สิบ
ว้าว
น้องทำใช่ไหมเดี๋ยวเบื่อค่ะ
ปลากระบอกสดๆนะคะ
โลร้อยสี่สิบ
เชื่อได้ค่ะ นัก
สดๆเลยนะ เนี่ยค่ะ กิโลร้อยสี่สิบบาทนะคะ ปลากระบอก สดมาก
ร้อยสี่สิบบาท ทั้งสองโลไหม
สดมากค่ะ สดมาก
ฮะพูดไม่ได้ยิน
ปลากระบอกนะคะ
ว่า
นี่นะคะ เป็นบรรยากาศหน้าหน้าหาดนะคะ หน้าหาดตอนเช้าค่ะ ปลากระบอกตัวใหญ่มากค่ะทุกคน นี่นะคะ รถจอดเต็มนะคะ รถเยอะมากค่ะ ตลาดตอนเช้าหาด หน้าหาดในยางนะคะ ทุกคน หน้าหาดในยางค่ะ ดูเขาขายอะไรบ้างนะคะ ทุกคน ตรงนี้ปลาเยอะมากนะคะ คนคนยืนดูปลากันค่ะทุกคน นี่นะคะ Nada ก็จะถ่ายให้เห็นไหมคะนี่ ปลาเยอะมากค่ะทุกคน นี่นะคะ คนมุงปลากันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ โอ้ยนู่นนะคะ
เต็มเต็มหมดเลย
ปลาสดๆนะคะ
นี่เอาไหม
โอ้ยปลาเสียดนะ
ครับ
ปลาเสียดสดๆเลยค่ะ
นั่นไปเลยอ่ะ
นั่นนะคะ คนมุงกันนะคะ คนมุงปลากันค่ะ
ไอ้เลย
ปลาตัวใหญ่ๆ
นี่ปองปองดิ
ค่ะ ตัวใหญ่มาก
วันนี้ย่างคืนนี้เดี๋ยว
ปลาตัวใหญ่มากค่ะ คนมุงกันเต็มนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นตลาดตอนเช้านะคะ ปลาจิงจ้าง ปลาจิงจ้างถุงเท่าไหร่คะนี่
แพ็คละหนึ่งร้อยค่ะ
ถุงละร้อยอ๋อจ้ะ
แพ็คเล็กก็มีนะคะ
จ้าจ้ะ
แพ็คเล็กสี่สิบบาทก็มี
ปลาจิงจ้างถุงละร้อยนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวหมู ไข่ชี นี่ค่ะ อันนี้เป็นขนมนะคะ อืมของกินนะคะ ของกิน ของกินเยอะมากนะคะ แต่ละร้านกาแฟก็มีค่ะทุกคน ของกินเยอะมากค่ะ อันนี้ก็ขายอะไรเนาะ ขายข้าวต้มอะไรคะ ข้าวต้มหมู อ๋อข้าวต้มหมู ขายข้าวต้มหมูค่ะ นี่คนมานั่งกินกันเยอะนะคะนู่นนะคะ หน้าชายหาดนะคะ หน้าชายหาด ในยางนะคะ ตลาดตอนเช้าอู้ยอันนี้ไก่ทอด อันนี้ไก่ทอดจ้ะทุกคน ไก่ทอดนู่นนะคะ ไก่ทอด บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน บรรยากาศดีมาก ตลาดตอนเช้านะคะ หน้าหาดนะคะ หน้าหาดเลยจ้า นี่นะคะ วันนี้น้ำลงเยอะมากนะคะ น้ำลงยาจ้า นู่นนะคะ คนมานั่งกินอาหารตอนเช้ากันนะคะ ทุกคน นี่นะคะ อันนี้ขายอะไรเนาะ อันนี้ขายขนมจีนนะคะ ขนมจีน อันนี้ขายขนมจีน อันนี้ปลาเผา
ไม่หน่อยตอนซิปยิบยันสองบาทไป
อันนี้ขายปลาเผานะคะ ปลาเผา ไก่ทอด ปลาเผา ไก่ทอด ปลาเผา ไก่ทอด อันนี้อะไรคะนี่
จ้า
โอ้ อันนี้ ของกินเยอะแยะนะคะทุกคน นี่นะคะ มีข้าวหมกไก่ มีสลัดผัก อ่า เช้าๆนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาทอดจ้า อันนี้เป็นปลาแดดเดียวนะคะ เป็นปลาเสียดจ้า เป็น อ่า ห่อหมกนะคะ มีห่อหมกด้วยค่ะ ห่อหมกปลานะคะ ทางภาคใต้จะอร่อยค่ะทุกคน ห่อหมกเขานะคะ เขาจะใช้แต่เนื้อปลานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศ ยามเช้านะคะ บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน อยู่หน้าชายหาดเลยจ้า วันนี้ปลาไม่เยอะนะคะ ทุกคนปลาปลาน้อยค่ะ
ขนมจีนจ้า
นู้นปลาเขากำลังขนปลามานะคะ ทุกคนเรือประมงนะคะ นู่นนะคะเป็นชาวประมงกำลังขนปลามาเลยค่ะ ทุกคน คนขนปลามาค่ะ ทุกคนนู่นนะคะ ช่วยกันถือคนละมือละไม้นะคะปลา ดูว่าเขาขนปลาอะไรมานะคะ น่าจะเป็นปลาหางแข็งนะคะ ทุกคนนู่นนะคะเขาหิ้วปลามาจากเรือกันนะคะ <laughs> คนละตัวสองตัวกันค่ะ <laughs> นั่นนะคะ ถือปลากันมานะคะ นู่นก็จะเป็นเรือชาวประมงค่ะทุกคน บรรยากาศดีมากค่ะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะ นู่นนะคะปลาปลาหางแข็งเยอะมากค่ะ ตรงนู้นคนลุมปลากันนะคะ คนยืนดูปลากันค่ะ
วันรบบ้านวัน
สะออนปลาเด้อ
เออเก็บไปอยู่นาน
ปลาสดๆนะคะปลาสดๆนี่นะคะ คนบรรยากาศดีมากค่ะ เห็นไหม บรรยากาศยามเช้า บรรยากาศยามเช้านะคะ อากาศดีมากค่ะทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ ไก่ทอดไก่ทอดนะคะไก่ทอด บรรยากาศมันได้นะคะ ตลาดอยู่หน้าชายหาดเลยค่ะทุกคนตลาดอยู่หน้าชายหาดเลยจ้า นี่นะจ๊ะ บรรยากาศดีมาก บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน ตลาดตรงนี้จะมีแต่เฉพาะช่วงเช้านะคะช่วง ช่วงเช้าเช้าค่ะช่วงตั้งแต่หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะคะจนถึงแปดโมงเช้าเก้าโมงเช้านะคะ คนก็จะกลับนะคะทุกคน เพราะว่าเขาจะมี ปลาสดๆมาขายนะคะ เขาเรียกว่าตลาดชิงปลาค่ะอันนี้เป็นขนมครกค่ะทุกคน ขนมครกนะคะ น่ากินมากค่ะทุกคนเอ้ยขนมครก ก็จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะเขาจะขายปลาอะไรแบบนี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะ